ใจ
เริ่มเลย อ่ะ Central Midnight Sale จากพีจ๋า
เซ็นทรัลมีเป็น Shopping Day ค่ะ Shopping Day ก็ Central Midnight Sale ครับผมจัดมาต่อเนื่องหลายปีแล้วครับ แล้วก็วันนี้ก็ความพิเศษก็คือเหมือนเป็นธีมแบบมาปาร์ตี้กัน ซึ่งพี่ไม่ค่อยปาร์ตี้พี่ก็เลยไม่ค่อยเข้าใจนิดนึง เบาๆเบาๆเขาบีบมาว่าแบบอยากได้สีทองไม่ก็เงิน
อ่า
เราก็เลยเลือกเงิน
ตอนแรกคาดหวังว่าจะเห็นชุดนอนของพี
ชุดนอนอ่ะ ใช่เขาบอกว่าใครที่ใส่ชุดนอนเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับ voucher ด้วย ก็ชุดนอนก็ปกติไม่ใส่อะไรนอน
ว้าย
จะได้เย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
นี่ มโนไม่ถูกนะเนี่ย ปกติเคยมาซื้ออะไรดึกๆแบบนี้ไม่ได้บ้างไหม
มาตลอดครับผม Midnight Sale ก็มาตลอด
อืม
แล้วก็เซ็นทรัลชิดลมเนี่ยเป็นห้างที่ผูกพันแล้วกัน เพราะว่าตั้งแต่เด็กๆแบบเหมือนคุณแม่ชอบมาเดิน
คำว่า Midnight Sale มันมีผลต่อการช้อปปิ้งไหมคะ
จะ
พี่ว่าตี 2ก็ไม่มีผล Shopping Day เกิดได้ทุกที่ฮะ
อ่า แต่ครั้งนี้
เวลาแบบเลือกซื้อของเลยคะ this one this one ไหมคะ
This one I take all.
ครั้งนี้มีเอาดนตรีเข้ามาด้วย
มีดนตรีเข้ามาด้วยครับผมก็พี่มอสพี่ตีนาก็โชว์แล้ว
ด้วย
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นพีครับ
อ่า อ่า อ่ะงั้น
ไม่ได้มาที่นี่ก็สามารถดูได้เหมือนกันนะครับ
อ่ะมีไลฟ์เหรอ
ทาง Official ของทาง Central Department Store
อย่างวันนี้เราจะมีโชว์พิเศษด้วย
โชว์พิเศษนะครับ
อ่า ยังไงพิเศษยังไงฮะ
สำหรับคนพิเศษ ที่มาช้อปปิ้งในชุดนอน
อ่ะฝากหน่อยพี่สำหรับงาน Central Midnight Sale
ก็ฝาก Central Midnight Sale นะครับผมก็สามารถมาช้อปปิ้งกันได้นะครับที่ Central ชิดลมบอกเลยว่าของเยอะครบแน่นอนครับ ครับ
อ่ะพี่จ๋า
ครับ
ปล่อยมาแล้ว
ปล่อยมาแล้ว
เข้าเรื่องเลย
เข้าเรื่องเลยเหรอ
คอนเสิร์ตงานแต่ง
งานแต่งงาน
งานแต่งงาน
วิวาฟ้าแลบ คือ
เจ้าสาวพร้อมไหมคะ
พี่ไม่ ได้ท้อง
เอามีข่าวลือว่าพี่ท้องเหรอ
ไม่ได้ท้อง ก็เป็นงานแต่งครับผมเป็นBillkin
เออ
and PP Krit The Red Envelope Wedding Concert
อ่า
Presented by Jisoo Life
อ่า คอนเสิร์ตครั้งนี้มันแนวคิดมันมาได้ยังไงครับพี่
ที่ ก็จะเป็นหนึ่งใน Red Project ครับผม Red Project นี่ก็จะประกอบด้วยภาพยนตร์เรื่องThe Red Envelope ก็คือซองแดงแต่งผีครับ แล้วก็เพลงประกอบ 5 เพลงที่อยู่ในอัลบั้ม ประกอบภาพยนตร์ซองแดงแต่งผีครับผมที่ปล่อยมาทั้งหมด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคอนเสิร์ตสำหรับ หนังเรื่องซองแดงแต่งผีครับ
ทีมงานเป็นยังไงดีคะ
ทีมงานเหรอครับ
มันต้องแบบจิกแกมไหมคะ
ก็เดี๋ยวเราจะมีของชำร่วย เป็นการเสริมโชว์ดีๆครับผม ก็เป็นธีมงานแต่งนี่แหละครับผมก็คือเราต่อยอดมาจากซองแดงแต่งผีว่า แบบเหมือนตัวเม่นกับตีตีเนี่ยเขาก็ได้แต่งงานกันแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็เลยยกเพลง 5 เพลงนั้นมาแล้วก็มาขยายต่อยอดจากหนังด้วย
ย้ำว่าเม่นกับตีตี
เป็นเม่นกับตีตี The Red Project เพราะว่าหนูไม่ได้ท้อง
อย่างโปสเตอร์ที่ปล่อยออกมาก็คือมีเค้กด้วยหลายคนแซวว่าเค้กระดับพีพีต้องกี่ชั้นคะ
เออ
เค้กเหรอครับ ช่วงนี้งดแป้ง ถ้าแต่งงานจริงเค้กกี่ชั้นก็ได้อยู่ที่สินสอดมากกว่า
อย่างพี่นี่สินสอด
เค้ก2ชิ้นก็ได้
เออสินสอดต้องกี่หลักคะลูก
สินสอดเหรอครับขอนับก่อน
เออ
28หลัก
โอ้
ไม่เอาสินสอดก็ได้ พามาช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลก็พอ เดี๋ยวพี่จะทำยอดได้ถึง28หลัก
ความพร้อมของงานยังไงฮะ
ครับความพร้อมของงานใช่ไหมครับตอนนี้ก็เหมือน
อืม
list เพลงต่างๆอะไรเงี้ยก็เหมือนจะเข้าที่แล้วครับผม
อืม
ก็เป็นคอนเสิร์ตคู่แล้วกันนะครับก็รอบที่เราเจอกันที่
อืม
Double Trouble รอบนี้ก็มาเจอกันที่ Wedding Concert ครับผม
โอ้โห
แล้วก็เริ่มเดือนหน้าเนี่ยก็จะเริ่มเป็นการเตรียมงานแบบ 100% แล้วก็จะหายตัวไปอีกแล้ว
อืม
เตรียม presentation ยังคะ
ยังไงคะ
อะไรนะครับ
เตรียม presentation ยัง
เออมัน ต้อง
Presentation
เออมันต้องมีพรีเวดดิ้งอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะมีแบบว่านี่ไง ฝั่งเจ้าบ่าวฝั่งเจ้าสาว
อ่า
อันนี้จะเป็นฝั่งอะไรเฒ่าแก่
เออ เท่าแก่เท่าแก่
ฝั่งคุณแม่สามี แล้วครูอ้ำอยู่พอดีเดี๋ยวจะออกแบบท่าเต้นสำหรับงานแต่ง
อ่า ทีนี้ทุกคนก็รู้แล้วชุดเจ้าสาวยังไงคะลูก
18 เมตร 18 เมตรผ้าหมดสำเพ็งละ
งานนี้แขกเหรื่อมันจำนวนเท่าไหร่ดีคะ
กี่โต๊ะคะ
10,000 คน 10,000 คน3 วัน 30,000 คน โต๊ะ VIP แล้วก็มี
เออ
โต๊ะธรรมดาแล้วก็มี
เออเอออันนี้ถามเจ้าบ่าวหรือยัง
อะไรฮะเขาก็ โอเคนะ
อ่า
หมายถึงแขก 10,000 คนไง
เออ
แต่ว่าเจ้าบ่าวเป็นสายตามใจ
อะไรนะ
เออ
หน้าแดงเหรอฮะ อากาศที่ห้างมันเย็น มันเป็นแบบว่าน้ำแข็งกัดนะ มันเย็นมาก
คือเจ้าบ่าวตามใจเราหมดเลยเหรอเราอยากทำอะไรเจ้าบ่าวให้หมดเลย
ตามใจไหมคะ
เจ้าบ่าวเหรอครับ เขาก็ตามก็ เหมือนคุยกันแหละครับผมคุยกันแต่เขาจะตามใจหรือเปล่าก็ต้องพาไปที่
อ่า
Central Midnight Sale
อย่างโชว์ของพีเองล่าสุดใน
เออใช่เออ
part ของเดี่ยวตอนนั้นก็คือทำได้ยิ่งใหญ่มากๆแน่นอนว่าหลายๆคนก็แอบคาดหวังว่าอยากเห็น
เออยิ่งใหญ่มาก ความยิ่งใหญ่
ว่าอยากเห็นพี่บินอีกแล้วหรอ จะขึ้นสลิงอีกแล้วหรอ
เออตัดเค้กกลางอากาศ
ก็ต้องรอดู พี่หนุ่ม
ไม่ได้ลำบากที่พีนะลำบากที่เค้ก
ก็เราพยายามจะทำให้ทุกโชว์มันดีที่สุด
อืม
ในเรื่องโชว์ก็ไว้ใจพี่เบลอยู่แล้วเดี๋ยวพี่เบลก็จะช่วยตบโชว์มาแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในคอนเสิร์ต
อ่า
แสดงว่าในคอนเสิร์ตนี้จะมีแต่เพลงรักหรือเปล่าคะเนี่ย
เออ
รวบรวมงานเพลงงานแต่งทั่วประเทศ
ให้สงขลา
เออ
แต่สรุปหนูไม่ได้ท้อง อันนั้นเป็นข่าวลือ
ยืนยันเป็นข่าวลือ
ยืนยันอันนี้ขอยืนยัน
เพราะมันเป็นวิวาห์ฟ้าแลบไงทุกคนก็เลยเออคิดว่าเออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูโชว์ผลตรวจ
จริงจริงจริง
ไม่อย่างนี้ตอนที่แบบว่าปล่อยออกมาแล้วแฟนๆเขาตื่นเต้นกันแบบเราไปเช็ค
เออ
feedback มาว่าบอกว่าเอ๊ะ
เหมือนเพิ่งปล่อยโปสเตอร์ไปเมื่อกี้เลยครับแป๊บเดียวเลยก็
ชั่วโมงที่แล้ว
ยังไม่ได้ดู feedback อะไรมากครับผมเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องไป Central Midnight Sale เดี๋ยวเซลเสร็จร้องเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวเช็ค feedback ต่อ
แต่ก่อนหน้านั้นก็ปล่อยรูปเค้กออกมาทุกคนก็แบบเอออะไรนี่
ก็ดีใจครับเหมือนแฟนๆก็ให้กระแสตอบรับดีมากครับผมแล้วก็ เหมือนให้ทุกๆครั้งที่ปล่อยแบบว่าทำคอนเสิร์ตมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชื่นใจแหละที่แบบเหมือนแฟนๆทุกคนก็อยากจะไปเจอทั้งพีทั้งกินด้วยครับ
แล้วแฟนๆต้องแต่งตัวแบบไหนคะไม่ไป
ไหนเออแค่ต้องเตรียมตัวแต่งเตรียมตัดชุดยังไง
แขกแต่งตัวแบบไหนเป็น เรามีงานมั่น2วัน งานแต่ง1
อ่า
ใช่ปะ
เอาแสดงอย่างนี้เราต้องซื้อให้ครบทุกวันเนาะ
ก็เราไป 3วัน
เออต้องมาทุกวัน
มาทุกวัน
เนี่ยมันมี3 วัน
มั่นเช้ามั่นเย็น
เย็นนะ
อีกวันหนึ่งเป็นมั่นบ่ายแล้วก็ก่อนนอน
อีกวัน
มียกน้ำชาไหมลูก
มียกน้ำชาไหม
เออ
มียกน้ำชาด้วยมีแบบไทยมีทุกประเทศ
ขบวนขันหมากต้องยาวเท่าไหร่
ข้างในเออ
พี่คิดว่าตั้งแต่เซ็นทรัลชิดลมจนถึงเซ็นทรัลเอมบาซี ไม่อันนี้หัวขบวน
เออเออเออ
ประตูพันกว่าด่าน
เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวกี่คนคะลูก
เพื่อนเจ้าบ่าว 5,000 เพื่อนเจ้าสาว 5,000 ครบแล้วหนึ่งคน เดี๋ยวเรามีเปิดให้ใส่ซอง ซองแดงซองแดง มีนางเกี้ยวด้วยเหรอครับ
ลำบาก
นางเกี้ยวก็ได้แห่นางแมวก็ได้
อย่างบัตรจะขายอะไร
อ่า
เมื่อไหร่
ก็ประกาศไปแล้วครับว่าจะขายวันที่1พฤษภาคมครับผมที่ All Ticket ครับ
อยู่ว่าเงียบ
เงียบเลย
เออ
บอกที่กดบัตรไหนแล้วกันฝากแฟน
คลิกกดบัตรแล้วครับมากันเยอะๆแล้วกันไม่รู้จะหมดหรือเปล่า เขาสอนให้หนูพูดแบบถ่อมตัว ไม่แต่กลัวจริงๆกลัวจริงๆทุกครั้งกลัวจริงๆว่าแบบจะหมดหรือเปล่าแต่ถ้าแบบอยากไปดูอะไรเงี้ยมา support เราสองคนก็มาได้ครับผม
อ่า
ก็ตอนนี้ไปซื้อตั๋วกันได้อยู่ด้วยครับซองแดงแต่งผี
อ่ะช่วงนี้รับงานฉ่ำเลยเนาะ
ก็ช่วงนี้หลังจากคอนเสิร์ตพอดีด้วยใช่ครับผมก็กลับมารับงานแล้วก็ช่วงนี้ใกล้เทศกาลสงกรานต์ด้วยครับผมงานสงกรานต์ก็เดี๋ยวเจออีก
รู้สึก เป็นปีแรกที่พีรับงานช่วงสงกรานต์นะเพราะปกติจะพักผ่อน
ใช่ครับ ใช่ปกติแบบว่าเป็นคนแบบไม่ชอบเปียกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ปีนี้ก็อยากลองเปียกกับเขาดูบ้าง
เออ
แต่ไม่ต้องฉีดโดนไม้นะฮะ
อ่าและเราสาย
ที่ไม่อยากซื้อใหม่
ในฐานะที่เราเป็นสายแฟนทุกคนคาดหวังชุดแล้วล่ะ
ชุดละครับง่ายๆง่ายๆเป็นแบบว่าชุดแบบต้อนรับ summer
อ่า
จะมีชิดไหมคะปิด
อืม
ปิดคออยู่แล้วปิดคอทุกชุด ปิดคอตลอดนี่วันนี้หนูก็เรียบร้อยอยู่แล้ว เป็นปีใหม่หนูเป็นคนใหม่อยู่แล้ว
เออ
หนูปิดคอตลอด
เออ
อย่างอื่นไม่ปิด
สายแฟนทั้งทีจะออกแบบชุดให้พี่กินหน่อยไหม
พี่กิ้นเหรอครับโอ้โหเขาไม่ให้หนูไปโดนตัวเขาหรอกพี่
อืม
หนูจะโดนตัวเขาได้ยังไงโดนไปเดี๋ยวเขาก็จะแบบอย่างเงี้ย ไม่กล้าไปใกล้เขาเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่ เนี่ย Shopping Day ดีกว่า Shopping Day
เขาบอกเขาจะใส่สูท
อ่ะ
ขึ้นเขาใครใส่ bodysuit ขึ้นร้องเพลงงานสงกรานต์เออ
ใส่ bodysuit เหรอครับ มีเยอะเลยที่บ้านเดี๋ยวแบ่งให้
อ่ะโอเคนะ
โอเคครับ
ฝากงานหน่อยดีกว่าพี่
ก็ฝากงาน Central Midnight Sale นะครับผมแล้วก็ฝากภาพยนตร์เรื่องซองแดงแต่งผีด้วยนะครับอย่าลืมไปกดบัตรกันวันที่ 1 พฤษภาคมนะครับผม คอนเสิร์ต Billkin and PP Krit The Red Envelope Wedding Concert นะครับผม Presented by Jisoo Live นะยาวมากค่ะจะแฮปปี้ ไปกดกันได้ครับที่ All Ticket
อุ๊ยแล้วแบบนี้คิดธีมฮันนีมูนไว้บ้างหรือยัง
อันนี้คำถามไม่จบเนี่ย คำถามไม่จบอ่ะอันนี้เป็นคำถามแบบ 1.1
ไม่ตอบงานหน้าไม่ตอบงานหน้า
อ่ะไว้ตอบงานหน้าจ้างหนูหนูจะตอบเรื่องนี้
พรุ่งนี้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 ไปตอบพรุ่งนี้เอ๊ะ